สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน สวัสดี เอฟ ซี ของเย็นจิตพอทีวีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็มาพบปะเจอเจอกันกับ สาวดำพารวยหรือว่าเย็นจิตพอทวีกันอีกนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ สาวดำก็ มีอ่ามีมีอาจารย์อาจารย์พรขอนแก่นนะคะ ซึ่ง อ่าได้ ไลน์มานะคะ มีตัวเลขเด็ดที่จะให้อีกนะคะ ที่เป็นเป็นตัวเพิ่มหรือหรืออะไรยังไงนี่แหละ เดี๋ยวสาวดำก็จะโทรหาอาจารย์ดูนะคะ อ่าดูจะโทรหาอาจารย์ดูนะคะ เพิ่นก็สิมีอันแนวดีตัวดีให้ล่ะพี่น้องเพิ่นจังคอยไลน์มาเพิ่นจังคอยทักมาเนาะเดี๋ยวนางสิโทรกลับไปหาเพิ่นก่อนเด้อ เนี่ย รับสายบ่น้อบัดนี้
ครับผม
ฮัลโหลจ้า สวัสดีจ้า อาจารย์พรขอนแก่นแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
อ่าเอื้อยสาวดำเด้อ <laughs> ได้อ่านได้อ่านคอมเมนต์ว่ามีตัวใดดีๆเนาะมีตัวใดสิบอกเอื้อยให้บอก เอฟ ซี อีกเนาะบัดนี้
เอาเมื่อคืนนี่ฝันเห็นพี่นี่
เอ้าสร้างว่าแท้
ขนาดโอ้ความนึกมันคือไปไกลแท้กันเลยโอ้คนก็ฝันแม่นฝันดีพี่
ติ
อ่าฝันดีฝัน
โอ้ฝันเห็นเห็นไปเห็นเอื้อยฝันเห็นเอื้อยนี่เนาะเอาเว้าให้ เอฟซีฟังแหน่ฝันว่าจั่งใดคือจั่งว่าฝันดี
แม่นครับ ฝันฝันดีเลยพี่ตั้งกล้องไป
<laughs> ตั้งแล้วจ้ะ
อ๋อโอเคครับ
จ้า
ฝันดีฝันดี
อืม
แต่เอา เอาไอ้ เลขชุดแรกพี่ได้พี่ได้ได้ลงไปครับ
ได้ลงแล้วจ้าลงแล้วนี่ชุดแรกลงแล้วจ้ะ
เอาเฮ็ด เฮ็ดเป็นสองคลิปเอาก็ได้
จ้าเฮ็ดเป็นสองคลิปเนี่ยล่ะคลิปนั้นลงไปแล้วจ้ะ
อ่า ถ้าถ้าพี่เฮ็ดคลิปเนาะโมเมนต์โมเมนต์แนะนำเด็กคนแนะนำพี่แล้วนะครับ ให้พี่เขียนไว้ก่อนก็ได้เหรอค่อยเอาเอาเอฟซีเบิ่งอ๋อพี่อย่าอย่าอย่าเขียนตอนตอนลงคลิป มัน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 เกิดไปไปพี่ก็บ่เว้านำบัดนี้ พี่ก็บ่เว้านำก็เพิ่นเลยบ่เข้าใจ
อ๋อ อ๋อ
ที่พี่เฮ็ดนั่นเนาะ
จ้าอันก็
คือพี่ตรงนี้พี่ตรงนี้คือเขียนไว้ก่อนแล้วค่อยเว้าไว้นำถ้ามันเลขน้อย
ค่ะค่ะเนี่ยกำลังกำลังสิเขียน
ถ้าถ้าเลขน้อยพี่เขาพี่ก็ถ้าบ่เป็นหยังถ้ามีเลขหลายๆนี่พี่ต้องเว้านะ
ครับ
คนเฮาเพิ่นผู้เพิ่นเบิ่งนี่เพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮานำเสนออีหยังนี่ล่ะพอพี่เว้าเว้าได้ได้ได้เขียน
อ๋อ บ่ว่างั้นไอ้มื้อมื้อมื้อนั้นเอื้อยขับรถอยู่เอื้อยขับรถอยู่เพิ่นก็เขียนบ่ได้แล้ว
เออเสียงสัญญาณมันเป็นขาด
<laughs> ฮะ
แต่สัญญาณขาดอยู่ที่
สัญญาณมันเป็นขาดๆบ่เอาเอ่อเบิ่งสร้างว่าแต่เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเพิ่นว่าสัญญาณเป็นขาดๆว่าซั่น เออเอาใหม่กันเนาะเดี๋ยวน้องโทรใหม่ โทรใหม่เนาะพี่น้องโทรใหม่ โทรใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
จ้าอันนี้อันนี้ชัดเจนค่ะอันนี้เครื่องอีกเครื่องหนึ่งต่างหาก <laughs>
ครับผมตะกี้นี่เสียงมันขาดขาดหาย
อ๋อจ้ะอาจ้ะอาจารย์อยู่บ้านติจ้า
อายุทุ่งนาครับผมเลี้ยงไก่อยู่สาน้ำเนี่ย
อยู่ โอ้ได้ยินแต่เสียงไก่เจี๊ยบเจี๊ยบอยู่
<laughs> อ้วนรอบอยู่เลย
<laughs> แสดงว่า
มันคนบัดล่างนี่ละพี่กับบ่ทันนะก็บ่ได้ว่าลำรวยหยังดอกกับพ่อ
จ้า
กินใจไปผมเลย
จ้า อันมื้อนั้นอันอันที่เว้ากับอาจารย์เอื้อยขับรถไปจังหันไปเพลตั่ว ไปเพล
อ๋อครับผม
ก็เลยบ่ทันบ่ได้เขียนบัดเว้าแล้วจั่งค่อยเขียนซั้นเดะบัดนี้พร้อมแล้วจ้ะพร้อมแล้วพร้อมสิเขียนแล้วอาจารย์
ขอครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวทีนี้ มีมีเด็ดๆให้พี่อยู่ลงไทย
จ้าเอ่อ
งวดที่แล้วก็ ที่ผ่านมากับเขาเนาะให้ให้ตัวอย่างเพิ่นไปก่อนไหมครับ
จ้า
ตัวอย่างว่าเพิ่นเออว่าเออเขาให้แบบนี้ปุ๊บปั๊บเขาไปให้เป็นตัวแล้วคือเอาย้อนหลังไปก่อนว่ามันเข้าเลขหนึ่งสี่เจ็ดนี่เนาะ
จ้าไอ้งวดก่อนมันเข้าไอ้ไอ้ไอ้หนึ่งเอ่อสี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
จ้างวดก่อนนั่นก็เข้าเนี่ยเก้าสอง
ครับผม
เออเข้าเก้าสอง
อ่างวดที่แล้วจับคู่ก็เข่าดอกแต่มันมาเข่าสามหลักเลยนะ
ค่ะ มาเข้าสามหลักเลยเนาะงวดก่อนเนาะ
ครับผมมันเป็นหลักสิบแต่หลักสิบนี่มันสิบเจ็ดงวดมันบ่ผิดเจ็ดมันมันผิดอยู่งวดนึง
ค่ะ ค่ะ สิบเจ็ดงวดผิดงวดเดียวเนาะ
หลักสิบนะครับ
อ๋ออ๋อหลักสิบหลักสิบน่ะก็หลักสิบน่ะบ่ผิดจักเทื่อบ่แม่นบ่
หลักสิบนี่คือตั้งที่เฮ็ดมานี่มันผิดอยู่งวดหนึ่งสิบเจ็ดงวดนะครับ
อ๋อสิบเจ็ดงวดนี่ผิดงวดหนึ่งหลักสิบเนาะ
ครับผม
อืมจ้า
ก็เลยว่าเออมันก็ ผมผมส่งให้ไปหลายช่องอยู่แต่บ่มีแนวตอบรับมาเนาะเพิ่นบ่เพิ่นบ่เพิ่นบ่ตอบมามานั่นแหละ
จ้าช่อง
บ่ตอบหมายถึงว่าเอาเมมเพิ่นไปเพิ่นบ่ตอบว่าเฮาได้รับแล้วอีหยังจังซี่ไหมครับ
จ้าช่อง
แต่ก็จำเป็นที่นี่ผมติดตามมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อย
อ๋อจ้า
ฟังเพลงฟังหนังกรุงวิไลเนี่ย ก็เลยว่าเออให้พี่เดี๋ยวเรามาเฮ็ดช่องแล้วซอยเราเดียวกับคนก็บ่หลาย
จ้าคนบ่หลาย
พอสู้ก็บ่ค่อยหลายเนาะ
จ้าช่อง
ร้อยสองร้อย
แม่น <laughs> เป็นช่องที่น้อยที่สุด
ว่า ครับผมบางคลิปอะฮอดบ่มีคอมเมนต์อีหยังก็มี
แม่นจ้ะอันของอาจารย์น่ะอันเอื้อยเอาลงมื้อวานนี่น่ะมีคนเบิ่งหมื่นเป็นหมื่นแล้วเดะนี่
แม่นบ่ครับผมยังว่านี่ผมที่เบิ่งอยู่พี่บ่เห็นขึ้นผมก็เลยว่าพี่
จ้า
พี่เราเดี๋ยวลงไปเนาะ
ลงแล้วลงอันอันลงอันมื้อวานนี่อันช่องสาวดำนั่นแหละ
โอเคครับเอาเริ่มไปครับตั้งกล้องได้เลย
เริ่ม อ่าเริ่มแล้วจ้ะเอาอาอาจารย์พรขอนแก่นเนาะ
อ่าเอาตั้งตั้งกล้องเลยได้เนาะ
ค่ะ
ครับเอ่อเอาเริ่มหลักสิบกันครับเดี๋ยวจะสิมีที่เด็ดให้ย้อนหลัง
หลักสิบ เนาะค่ะหลักสิบเนาะค่ะ
หลักสิบครับ
จ้า
ห้าหกเก้า
หลักสิบห้าหกเก้าเนาะ
ครับผม
อ่าห้าหกเก้าจ้ะ
อ่าหลักหน่วย
หลักหน่วย
แปดศูนย์สี่
หลักหน่วยแปดศูนย์สี่
ครับผม เน้นสองเน้นสองตัวนะครับบเน้นบนบเน้นสามตัวมันถูกยาก
ถือยากค่ะ
สามตัวที่ให้สุดท้ายดอกเดียวที่ท้าย
ค่ะสามตัวให้ปิดท้าย
เอ่อ ไปไปต่อครับ
<laughs> ค่ะ
เอ่อจับคู่ด้วยครับ
ค่ะจับคู่เนาะ
ครับเก้าแปด
จับคู่เก้าแปด
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าสี่
เก้าสี่
ครับผม
ค่ะ
อ่าเป็นบนบนระบุว่าบนล่างเล่นบนเล่นล่างนะครับ
อ๋อนี่เป็นบนล่างเลยเนาะ
แม่นครับผมมันมันมันระบุว่าได้ว่ามันตีหลักสิบนี่มันตีบางเทื่อมันกลับมาล่างบางเทื่อมันกลับมาบน
จ้าบนล่างเลย
ครับ
จ้า
มันมันมันเรากับบ่แน่ใจว่ามันมันอยู่หลักแต่หลักสิบเนี่ยมันมาแน่นอนละ
แต่ว่าเลขมันหน่อยตัวมันมาได้ทั้งบนทั้งล่างก็ดีแล้วจ้า
แม่นครับ บางเทื่อก็ได้ชุดเดียวอ่ะพี่
จ้า นี่ถือว่าเลข
บางครั้งนี่ชุดเดียวมันมันชนกันเป๊ะ
เลขหน่อยชุด จ้า อันนี้ก็ดีแล้วล่ะ
จังงวดเก้าสองอ่ะ
ดีแล้วอาจารย์เพราะว่ามันนั่น
ได้ก็ครับ
จ้าอันนี้อันนี้มันดีแล้วเพราะว่าเลขมันหน่อยโตจ้า
แม่นครับแม่นผมก็ว่ามันหน่อยตัว
ค่ะ จ้า
บานนี้อ่าสามตัวผมที่ผมฝันเห็นพี่ พี่เคยเห็นรถโฟวินบ่
อ๋อ เคยเห็นจ้ะ
มันเขาที่เขาที่เขียนขางมันว่าสี่คูณสี่เห็นว่า
อ๋อจ้าแม่นแม่น
มันขับเคลื่อนสี่ล้อไหมครับ
จ้า สี่คูณสี่ล่ะเนาะ
อ่าเมื่อคืนเมื่อคืนนี่ผมฝันเกี่ยวกับพี่ ว่าพี่ขับรถขับรถมา
อืม
ตัวหนังสือมันนั่นมันเขียนขางรถ สองคูณสอง
อ๋อ
แล้วก็มีก็มีสี มันมันมันที่จริงรถขับเคลื่อนธรรมดาก็ต้องเขียนมันว่า
จ้า
เมื่อคืนเมื่อคืนนี่ผมฝันเห็นพี่แบบนี้แหละที่ยืนเงี่ยงขางรถขับเคลื่อนสี่ล้อแต่มันเป็นสองคูณสอง
อ๋อเอ่อเลขอยู่ข้างรถเนาะ
แม่นครับผมอยู่ข้างกระบะมันนั่นนะครับอยู่แก้มกระบะ
เออ จ้า จ้า
สี่คูณสี่เลยครับเคลื่อนสี่ล้อนี่หินสี่คูณสี่ แต่อันขับเคลื่อนธรรมดานี่บ่มีเขียน
อืม อ๋อ
เลยว่าโอ้ บานนี้ไทยลงมามีสี่ ผมก็เลยว่าตีพี่ให้พี่เล่นสามกับ มันเป็นหวยออกตั้งจังหวัด
อืม อ๋ออัน
มันตั้งจังหวัดที่วันนี้นะครับ
อันเฮาเฮาสิซื้อจั่งใดล่ะนี่
เลขสูตรมันน่ะ ให้พี่ลงไปสองสองสี่
อ๋อ สองสองสี่ จ้ะ
นะครับ สองสี่สอง
อ๋อ สอง สี่สอง
ครับผมแล้วก็สี่สองสอง
แล้วก็สี่สองสอง
ครับผมแล้วก็
จ้ะ
เอา สี่แปดน้ำครับเป็นเลขสองตัว
เลขสองตัวอยู่อยู่ล่างนี่สี่แปดเนาะ
แมนครับคือมันขึ้นมันเลื่อนเลื่อนนะนะผมที่ว่าตัวสี่ขีดลงมานี่มันสิมีอีกตัวหนึ่งผมจำบ่ได้บ่แน่ใจ
อืม
ครับเป็นแปดสี่หรือเก้าสี่นี่แหละแต่มีสี่ล่ะแม่นสี่
อืม จะมีสี่แหละเนาะ
แม่นครับวิ่งสี่ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ฝัน ค่ะฝันฝันเห็นผู้หญิงก็เป็นสี่อยู่แล้วเนาะ
แม่นครับ
<laughs> อันรถอัน
บอสี่ แต่พี่ไปสองคนอ่ะเป็นผู้หญิงผู้หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผู้หญิงผู้หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ดาวก็น้องเพิ่นรู้จักกับพี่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 เย็นเนาะ
จ้า
เพิ่นว่าผมเลยถามเจเพิ่นโทรมาหา ผมก็เลยถามว่า
จ้า
รู้จักกับพี่เย็นที่ เพิ่นก็ว่ารู้จักเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ดาวก็น้องคือพี่อ้อยว่าซั่น
อ๋อ
นี่เพื่อนบอกครับ
ชื่ออ้อยมีมีหมู่ชื่ออ้อย เป็นเป็น เป็นนักร้องเด้ล่ะ
อยู่ดาวคะนอง
อ่ะเป็นเป็นนักร้อง
อ่าอยู่ดาว
อ่าเพิ่นเพิ่นเป็นนักร้องเด้แต่ว่าแม่นบ่แม่นเพิ่นเป็น้นักร้องบ่
ครับผม โอ ครับ เพิ่นก็เพิ่นก็เพิ่นก็หกสิบกว่าแล้วล่ะ
เพิ่นเป็นนักร้องแม่นบ่
ยานแม่นอยู่ครับพี่มันเสียงเพิ่นคุ้มข่วงเนี่ย
เออจ้าผู้ผู้ขาวๆน่ะ
นะฮะบ่เห็นโตเพิ่นดอกได้ยินแต่เสียง
อะ อ๋อ เอื้อยอันอันเอื้อยมีหมู่เอื้อยมีหมู่แค่ คนสองคนเท่านั้นเด้เพราะว่าเอื้อยอยู่ส่วนมากอยู่ผู้เดียวก็มีอันอ่าไอ้อ้อยนี่เป็นนักร้องแต่กี้เอื้อยไปเปิดคาเฟอยู่ขอนแก่นนั่นเพิ่นมาร้องเพลงกับเอื้อยสามปีชื่ออ้อย
อ๋อครับผมครับครับ
จ้า จ้า
เพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นก็มีโชคอยู่แต่บ่หลาย
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นตัดเอาในคลิป
อ๋ออันนี้
เพิ่นเพิ่นส่งมาบอก
อันนี้อันนี้มันจะเป็นเก้าแปดเก้าศูนย์เก้าสี่นี่คือบนล่างอันนี้เนาะจับคู่นี่เนาะ แต่ว่า
แม่นครับสองสองสี่นี่คือมันเป็นเลขฝันนะครับเลขฝัน
อันนี้เป็นเลขฝัน อันนี้เลขฝันเนาะ
แล้วก็มันตรงกับสูตรที่ผมเห็น
อ๋อ มันบ่
มันเป็นมันตรงเอ๊ะผมเบิ่งผมเบิ่งคักๆนี่มันมันสิมีเลขตัวนี้แต่มันมีหน่อยแต่มันมีอยู่ในสูตร
จ้า
เลขเลขสองสองสี่นี่นะครับ
มันบ่แน่เด้อันมันมันเป็นหวยสัญจรนี่มันมันอาจสิเป็นไปเบิ้นไปนั่นก็ได้เด้
แมนครับ แมนแมนแมนครับ
อืม จ้า
ก็เลยว่าเอาเอาตัวนี้แล้วผมบังเอิญผมว่าคืนนี้เป็นเป็นแปลกเอ๊ยยังได้ยังฝันนี่หรอ ไม่อยู่เยี่ยงรถแล้วก็เลขตัวเลขมันเป็นแดงแดงสีแดงแดงเลขสองสองกับสี่เนี่ย
<laughs> อืมจ้า
อยู่อยู่แยกรถนะครับ
จ้าเอ้ยสิลองเบิ่งอยู่ดอกจักร้อย
แมนครับก็คือแยกแยกโต๊ะเดี๋ยวที่ที่เล่นตรงรถมันยังว่าเสียเปรียบเขา
<laughs> อืม จ้าเอาซื้อตรงๆเลยเนาะ
มันสามมันสามหางเองสามสาม
จ้าเฮาบ่เอาตัวนี้นำติเฮาเฮาบ่เอาสองสี่สี่นำบ่
เลข พี่เรียนพี่เรียนสามกลับไหมครับ
เด่นสามกับ
สองสี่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 มันสี่สี่นี่ก็น่าจะน่าจะลองเรียนไว้นะ
น่ะ จังว่าเอื้อยก็ว่ามันสิมีอาจจะเป็นสองสี่สี่นำแน่ซั่นดอก
แม่นครับลองลองเบิ่งพี่ติดไว้
อืม เนาะ จ้าติดไว้นั่นบ่เสียหลายดอกอืม
อ่าเด็ แม่นครับสองสองสี่นี่พี่ให้พี่ให้พี่หมุนเอามันสิได้สามกลับบ่ต้องโต๊ด
จ้า บ่ต้องโตดเนาะ
ครับผมปกติมันต้องหกกลับแม่นบ่
โอ้ติ จ้าอันนี้มันเลข
อันนี้เป็นมันเป็นเลขแค่สองตัว
สองตัวมันก็สิเป็นสามสี่กลับ
สามกลับ
อืมจ้า
สามกลับครับ มันมันจังบ่เสียเปรียบเพิ่น
ค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าเกิดมันออกสองสี่สี่เราบ่ได้เด้เราต้องเอาสองสี่สี่นำ
เออพี่แล้วแต่พี่พี่มากแต่พี่พี่จัดไป
<laughs>
<laughs> เนาะ
จ้า
แต่ผมเล่นบ่ได้เด้อผมบอกแต่ผมให้แล้วคือผมผมสิบ่เล่นเลขซุมนี้
อ๋อ อ๋อจ้าจ้า
เล่นหมายความว่าผมเคยผมเคยเห็นที่มันออกหนึ่งศูนย์หก ผมผมก็ซื้อมันบอกมันบอกผมทั้งที่ว่าผมเก็บได้แต่ผมบอกมันซื้อบ่ถูก
จ้าคันซื้อ
มันไปเอาตัวอื่น
ก็คันซื้อแล้วบ่ถือก็ติ
ครับผมก็เลยบอก ผมบอกว่าถ้าผมให้ผู้อื่นแล้ว ผมสิบ่เล่น มันมันก็ถูกมาตลอดอะพี่
อ๋อ จ้า
ผมจะบ่เล่นนะ
ค่ะ
คือถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นเรียนตรวจเพิ่นก็ให้ใจกันสิหน้าแถวบ้านแถวหยัง
จ้ามัน
ไอ้งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้สิบกว่าคนอยู่
โอ้ก็แม่นแล้วเนาะ
เพิ่นก็มาให้คนละสี่ร้อยห้าร้อย
แม่นแม่น
เขาก็บ่ต้องไปเรียนคือมันสิไปคัดลาภเพิ่น
อ๋อสิไปคัดแม่นอีหลีน่ะตามที่จริงคันผู้เฮ็ดเฮ็ดสูตรนี่สิซื้อบ่ได้เดะเนาะ
บ่ครับ
<laughs> จ้า
เพิ่นก็บอกอยู่ในในในฝันผมตั้งแต่เริ่มแรกมาบอกว่าถ้าให้ผู้อื่นเจ้าของอย่าเล่น
อืมจ้า
เป็นแบบนี้นะคืออาจจะมีเส้นมีความคิด แบบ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 ปาฏิหาริย์นิดๆนั่นนะครับ
จ้าแม่น คล้ายๆเราก็คล้ายๆ
ก็เลยก็เลยว่าเออคันเรียกยามใดบ่ไกลเลยแต่เลขเจ้าของมีหมดทุกโต
ค <laughs> คล้ายๆกับว่าเราคือเว้าตามตรงน่ะอันคันว่าเราสิรู้จักตัวเราดีว่าเราก็มีเซนส์เนาะพูดถึงอะนะ เราก็มีเซนส์อยู่จ้าคันบ่มีเซนส์เราสิเราสิคิดอันในเรื่องหมู่นี้บ่ออกดอกเรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องหยังมันคิดบ่ออก
แม่นครับ แม่นครับแม่นแม่น
จ้า จ้าบ่จั่งคิดบ่ออก
ก็เลยว่าเออ ก็คือว่าตั้งปณิธานว่าคันให้เพิ่นแล้วเจ้าของบ่เล่นเล่นก็คือบ่เล่นก็คือว่าบ่บ่บ่ซื้ออยู่ในในเจ้าของเฮ็ดไปซื้อตัวอื่นได้
ไปซื้อตัวอื่นได้ติอืม
แม่นครับแต่ก็บ่เคยถูกจักเทื่อดอกซื้อไปซั่นล่ะ
ค่ะ <laughs> จ้าเออ
<laughs>
แต่ว่าอันเอื้อยก็ดีใจอยู่โอ้ก็มีคนเบิ่งเป็นหมื่นแล้วซั้นดอกโอ้ยโธ่ดีใจดีใจ
พี่ครับ พี่ลงคลิปนี่พี่จะคนคนอาจจะหลายกว่านี้
จ้าเนี่ยแหละในเอื้อยก็แต่ว่าโอ้ยอาจารย์พรมาให้
ก็ เหลืออีกบ่กี่มื้อนี่จะจะอีกเวลาใส่เวลาอีกสองสามมื้อพี่ลงเลยครับ
จ้า จ้าขอบคุณหลายๆเนาะอาจารย์พรเนาะที่อั่นอุตส่าห์ส่งให้เอื้อย
ครับอย่าเอิ้นอย่าเอิ้นอาจารย์หรอกครับก็คือบ่บ่ถึงเป็นคนปานนั้นดอกก็เอิ้นน้องธรรมดานี่ก็ล่ะ
เนาะเอิ้นเอิ้นน้องพรเนาะ เอิ้นน้องพรเนาะ
อย่าเอิ้นอาจารย์ดอกเออมึงบ่แม่นปานนั้นดอกบ่แม่นเซียนบ่แม่นหยังคือเป็นคนชอบชอบขีดชอบเขียนนั่นสิไหมครับ
จ้ะอ่าคันถ้าซั่นเอื้อยก็เอิ้นอันน้องพรเนาะ
ครับผม
อ่าน้องพรแต่ว่าเอื้อยก็เอิ้นเจ๊ดำก็ได้ เอิ้นว่าคันเอิ้นก็เอิ้นจักเอิ้นคำเดียว
<laughs> อื ม
จักเอิ้นคำเดียวเพราะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังท่าดีคือเก่าอยู่เลยล่ะครับ
<laughs> ฉันยังทาดีอยู่บ่ติ
<laughs>
เอื้อยก็ไปเอื้อย
อืมยังท่าดีอยู่แหม
เอื้อยก็อยู่นาอยู่สวนมักอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นาหัวตะเข้ามาบ้านนี่
ครับผมครับ
จ้าไว้สักมื้อหนึ่งค่อยได้มาเที่ยวสวนธรรมเนาะ
ครับผม
จ้าขอบคุณหลายๆเนาะค่ะน้องพรน้องพรขอนแก่นเพิ่นเอามาให้น้องเป็นสาวบ้านนา
ครับผม เออ
บ้านนาบ้านป่าและขาดอน
เอา
มีชื่อว่าสาวพร
บอกว่าเพลงนั้นให้ฟังหน่อยพี่
เพียงหยัง
เพลงลูกสาวลุงอินแหม
<laughs> ลูกชายลูกอินน่ะ
อ่า
เดี๋ยวเอ้ยสิส่งเอ้ยสิร้องอันไอ้ไอ้ส่งไปให้เด้อ
ครับผม
นะขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผม
ค่ะพี่น้องอาจารย์พรหรือว่าน้องพรขอนแก่นเพิ่นให้มาแล้วไอ้ไอ้อันนี้เพิ่นให้โตที่เพิ่นฝันเนาะ อันนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อนี่เด้ออันนี้ที่เพิ่นให้มาอันนี้ที่เพิ่นให้มาไอ้ไอ้มื้อวันก่อนค่ะ แคปเอาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะอ่ากล้องสองตัวเด้อค่ะเด้อกล้องสองตัวอันนี้ของเมื่อกี้นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อจ้า